สวัสดีครับผมแอนดี้เขมิมุกครับสัปดาห์ที่ 3 ของปฏิบัติการลดพุงไปพร้อมกับอาสาสมัครทั้ง 5 คนของเรา ซึ่งกำลังมีอุปสรรคมาก ๆ เลยครับ เกี่ยวกับอาหารการกิน โดยเฉพาะคุณโอสาวออฟฟิศท่านนี้ครับ ผู้กำลังมีปัญหาใหญ่มาก ๆ กับการกินอาหารอย่างถูกหลักโภชนาการครับ
ทานผักมากขึ้น อันนี้ทานมากขึ้นอย่างชัดเจน แต่มันก็อาจจะไม่มากพอเท่าเหมือนคนอื่นนะ ผักกาดขาวผัดน้ำมันหอยใส่พริกอย่างเงี้ยกินได้เพราะผักกาดขาวจะนิ่มกว่าคะน้า บอกเขาใส่เห็ดทำไม ฉันไม่กินเห็ด
อย่าวางไม่กินเลย
กินผักเนี่ย ไหน นี่ไงผักกาด
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าอาหารที่มาจากวัตถุดิบชนิดเดียวกันเนี่ยจะสามารถให้พลังงานที่แตกต่างกันได้ เพียงเพราะว่ากรรมวิธีการปรุงที่แตกต่างกันครับ
อาหารเหมือนกันทำไมกินแล้วอ้วนไม่เท่ากัน ทั้งข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ข้าวเหนียวมะม่วง ไข่ ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูที่หลายคนขยาด เพราะเป็นเมนูที่เต็มไปด้วยแคลอรี่สูง เริ่มต้นกันด้วยเมนูแรก หากเราสั่งข้าวขาหมูธรรมดา1จาน จะมีพลังงานสูงถึง 580 แคลอรี่ ให้เปลี่ยนเป็นข้าวขาหมูเนื้อๆใส่คะน้าลวก ข้าวน้อยๆ จะเหลือพลังงานแค่ 490 แคลอรี่เท่านั้น หรือสำหรับข้าวมันไก่ติดหนัง1จาน พร้อมน้ำซุป จะให้พลังงานสูง 630 แคลอรี่ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นข้าวมันไก่ไม่เอาหนัง และใส่แตงกวาเยอะๆ จะเหลือพลังงาน 550 แคลอรี่ หรือไข่ไก่ที่หลายคนกลัว ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไข่ไก่นั้นไปผ่านกระบวนการปรุงแบบไหน เพราะไข่ไก่1ฟอง หากเรานำไปต้ม จะมีพลังงาน 70 แคลอรี่ หากนำไปทำไข่ดาว พลังงานจะเพิ่มขึ้นเป็น 110 แคลอรี่ ยิ่งถ้านำไปเจียวเป็นไข่เจียวแล้วก็ พลังงานจะพุ่งสูงถึง 200 แคลอรี่ทันที อาหารทุกชนิดล้วนมีประโยชน์ อยู่ที่เราเลือกครับว่าเราจะรับประทานในรูปแบบไหน ให้เหมาะสมกับพลังงานที่เราต้องการในแต่ละวัน
เลือกวิธีการปรุงอาหารที่เหมาะสมกับพลังงานที่ควรได้รับต่อวันด้วยนะครับ ร่วมติดตามส่งกำลังใจและเปลี่ยนแปลงตัวเองไปพร้อมๆกับพวกเขาทั้ง 5 คน เพื่อบรรลุเป้าหมายในการมีสุขภาพที่ดีร่วมกันนะครับ วันนี้ผมแอนดี้เข็มมุกลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
อยากกินช็อกโกแลต ไวท์ช็อกโกแลต
ตอนแรกที่ไปขอคำแรกเลยเนี่ยพ่อพูดว่าอะไร
ไม่ได้ลูก